โอ้ย งำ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  เฮ้ยง่วงจริงๆเลยอ้าวเพิ่งตื่นนะเนี่ย โอ้ขอบคุณครับ ไปเยี่ยมคนหน่อยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงมาจากชั้นบนเลยนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย
หาตาม
หงำหงำหงำไปหาข้างบนไปหาเพื่อนหน่อยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย ฮู้ ลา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  เสียงอะไร
รู้สึกว่าอยากจะเที่ยวคน มาเข้า
เฮ้ยไปทำอะไรด้านบนอีกแล้วน่ะ ไปดูหน่อยดีกว่า อ้า อ้า
ไสยศาสตร์เฮ้ยหนีหนี หนี จะมาความไสยศาสตร์
เฮ้ย อ้ายคนนี้ก็เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ตลอดเลยเนี่ย เฮ้ย ทำเวทจนได้เนี่ย อ้า ไม่อยู่แล้วอยู่ทำไมล่ะครับโอ้ยเนาะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย เฮ้ย ดีนะเรามีเกาะเนี่ย อยู่ได้เยอะเลย เฮ้ย เสียงมาถึงข้างล่างเลยนะเนี่ยเบาหน่อยได้ไหม ไม่ได้ยินหรอกมั้งเนี่ย อยู่สักไกลเลย โอ้ย ไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรทำซะแล้ว โอ้ยไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่าเรา ไม่มีอะไรกินเลยมีเงินอย่างเดียวเนี่ย โอ้ย ซื้อไก่ย่าง5 ดาวมาไปนอน เฮ้ย จะถามหน่อยข้างบนมันไปเป็นอะไรกันน่ะ เฮ้ยกินไก่ย่าง5 ดาว หิวอยู่พอดี เฮ้ยเนาะด้านบนกันเนาะ เฮ้ย โอ้ยเนาะ ห้องน้ำก็พังยังไม่ได้ซ่อมเลย มีเตาเผาไว้ทำอะไรเนี่ย กินไก่ตัวหนึ่งกว่าน้ำว่ะ ไปแบ่งคนสายสารนั่นต่อดีกว่า หัวรถจังนั้นนะเฮ้ย เอ้ย
บอกว่าเสียงหัวเราะมาจากไหนนะ
เอ้ยอ้ายอ้ายอ้าย เราจะถามนิดนึง เสียงมันดังเกิน เสียงมันดังเกิน ไปดูหน่อยดีกว่าข้างบนน่ะ เฮ้ยเนาะไม่เข้าใจเลยจริงๆ ต้องเริ่มใหม่ อย่า เหมือนข้างบนน่าจะทำไสยศาสตร์
ไม่เลิก
เลยก็จะต้องลงมาเนี่ย มันน่าจะเอาดาบ น่าจะเอาซอมบี้มาปล่อยแน่เลย เฮ้ย ต้องลองหน่อยซะแล้ว
นิดนึง
เฮ้ยเนาะ ทำไสยศาสตร์ไม่เลิกจริงๆเลย คนนี้ แปลกคน
ก็จะเป็นคนที่ทำไสยศาสตร์ได้เหี้ยมาก
โอ๊ย
ล็อกเล่นด้วย
ทำไมมันขึ้นบันไดไม่ได้ เฮ้ย ติดบันได เฮ้ย เออฮะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย มันทำไสยศาสตร์บ้าขนาดที่จะต้องเอาของวางไว้เลย เปิดประตู อะไรเนี่ย เปิดสิ ทำอะไรมันเปิดได้ไหม เปิดดูนี้เลยนะ อะไรหัวเราะอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย ปักกันนะ ไปไม่ได้ มันเอาเบนล็อกมากันเลยเหรอเนี่ย
ดูนะ จะ ทำแบบนี้แล้วก็ลองไม่จำ มาเดี๋ยวทุบให้
เอ้ย
ทำแบบนี้โลกไม่จำ
ไม่อย่าโดดลงไป อะไรล่ะนะเฮ้ย
จะไปเอาของคืน
ดีนะโลกนี้ไม่หลายชีวิตเนี่ย
กูจะไปเอาของคืนให้ได้โว้ย
ลงดีๆโลกไม่จำละน้อย
กี่รอบแล้ววันนี้กูตายเนี่ย โหนั่นไงเรียบร้อย
ลงดีๆโลกก็ไม่จำ เฮ้ย
ขึ้นมา
อือชะ อืด โลกนี้มีพลังพิเศษ
มีของกลับคืนมาแล้ว
ดีนะ ที่เรามีไสยศาสตร์เพราะมันเลยเนี่ย มีพลังบินได้ เฮ้ย ถ้าเราไม่มีพลังบินได้นะ
ตายห่า เฮ้ยปิดประตูทำไมเนี่ยเอ้ยไม่เอา
เอาเข้าไป
ไม่เอาไม่เอา ไปแล้ว
มีโลกดีๆโลกก็ไม่จำแล้วเนาะ
โลกมึงจะไม่จำกูใช่ไหม ฮะโลกมึงจะไม่จำกูใช่ไหม
ไม่เข้าใจเฮ้ยไม่เลิกไม่จบไม่สิ้นสักทีนึง เฮ้ย
ปรับเลยมาเป็นเกมหมดธรรมดา
แม่งเนาะนะ ผิดด้านอีก อ้า เฮ้ยพังบ้านเขาไม่เข็ดอีกเนาะ เฮ้ยไปดีกว่า
ทางบ้านกูไม่เข็ด กันเบสล็อกแม่งเลยก็จบ
เฮ้ยน่าจะเหนื่อยพอตัวเลย ก็พอได้แล้วเนาะ ไป ลงข้างล่างกัน โอเคนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างแจ้งเตือนด้วยนะ
กดติดตาม
โอเคกดติดตามด้วย <coughs> โอเค
เสียงนี่มัน 6:30แล้วนะ
ขอโทษนะครับ โอเคนะครับใครที่อยากจะดู EP หน้าการ์ตูนนี้ EP หน้านะครับก็
ติดตามชมพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้ครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็
ดูหน้าหน่อยสิ
บ๊ายบาย ห้อยอ่ะ